สไตล์นะ
เดี๋ยวจะให้อเดลแต่งชุดไทยร้อง เนี่ยสวยมากเลย
มาถึงอีกหนึ่งความสามารถนะคะความสามารถสุดท้าย
เอ้า พวงมาลัยไปไหนแล้วล่ะ
ยังไม่ เก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วนะ เอาไว้ตรงไหน
ค่ะใน This is me ของน้องบุญพัฒน์สังรอดหรือน้องเป็ปเปอร์ค่ะ
โอ เค ครับ
This is me พร้อม เริ่ม
แจมแจมแจมว้าวนั้นมันหนาวนั้นโดนใจ นั้นสวยไม่ยอมฟังใคร มีคุณกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมล้ำเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อนเอาไหม
หมดเวลา
ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะกับ This is me ทำไมเหรอคะพี่
นึกว่าจะมาอีกสัก